ห้า อาหารบำรุงดวงตาค่ะทำให้ตาของคุณไม่มัวนะคะ แล้วก็สดใสค่ะสำหรับพวกเรานะคะ สาวๆวัย สี่สิบ บวกค่ะ ตอนนี้นะคะ อาจจะเริ่มมีปัญหาเรื่องตามัวกันบ้างแล้วค่ะบางทีเริ่มมองไม่ชัดนะคะ ก็แสบตาคันเคืองตาค่ะ เนื่องจากตาของเรานะคะ เสื่อมตามวัยด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็โดนลมโดนแสงแดดค่ะ โดยเฉพาะพวกเรานะคะ บางทีเราชอบดูโทรศัพท์ค่ะ ดู YouTube อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าใช้คอมพิวเตอร์มากค่ะ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งค่ะ ให้ตาเราเสื่อมนะคะ แล้วก็มัวค่ะ ฉะนั้นนะคะ วันนี้ค่ะ ปุ้ยจะมาแชร์ ห้า อาหารค่ะ ที่ทำให้ตาของคุณนะคะ กลับมาสดใสนะคะ แล้วก็เป็นประกายค่ะ ไม่เสื่อมค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ้ย forty up นะคะ เพื่อนใหม่กด Subscribe ไลค์ กระดิ่งนะคะ เพื่อนเก่าชอบกดไลค์นะคะ ส่งต่อกดแชร์ค่ะหนึ่งค่ะ วิตามิน A ค่ะ ถ้าพูดถึงสารบำรุงดวงตานะคะ หลายๆคนคงนึกถึงวิตามิน A เป็นอย่างแรกเลยค่ะ เพราะว่าวิตามิน A ค่อนข้างจะสามารถช่วยในเรื่องตาได้มากค่ะ จะทำให้น้ำตาค่ะ ที่หล่อเลี้ยงดวงตาออกมาหล่อเลี้ยงได้ตามปกติค่ะ ตาของคุณก็จะไม่แห้งนะคะ สดใสแล้วก็ชุ่มชื้นอยู่เสมอค่ะ วิตามิน A นะคะ ยังช่วยป้องกันโรคตาบอดสีนะคะ ตาแห้งค่ะ แล้วก็ตาฟางอีกด้วยค่ะผลไม้นะคะที่มีวิตามิน A ค่อนข้างสูงนะคะ อยู่ในแคนตาลูปนะคะ ฝรั่งลูกพลับนะคะ แล้วก็มะม่วงสุกค่ะสองนะคะ วิตามิน บี สอง ค่ะ ใครที่รู้สึกว่าตาขาวของตัวเองนะคะ ไม่สดใสค่ะ รู้สึกว่ามีเหมือนกับเป็นเส้นเลือดสีแดงๆนะคะ ขึ้นที่ตาขวาค่ะ นั่นแสดงว่าคุณต้องการวิตามิน บี สอง เข้าไปช่วยนะคะ นำซ้ำนะคะ ตัววิตามิน บี สอง ค่ะ ยังช่วยคุณในเรื่องของต้อกระจกอีกด้วยนะคะ คุณจะพบวิตามิน บี สอง ได้มากนะคะ ในไข่นมนะคะ ถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็โยเกิร์ตค่ะสามนะคะ ซิลิเนียมค่ะ ซึ่งป้องกันได้ดีนะคะ ในโรคของต้อกระจกค่ะ ซึ่งพบมากในคนไทยนะคะ เพราะคนไทยอะค่ะ ส่วนมากจะตาบอดเยอะ เพราะต้อกระจกค่ะ การกินซิลิเนียมนะคะ ก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของต้อกระจกได้ค่ะ เราจะหาทานซิลิเนียมนะคะ ได้ในข้าวกล้องนะคะ มะเขือเทศค่ะ บรอกโคลีนะคะ แล้วก็อาหารทะเลค่ะสี่ค่ะ ลูทีนและซีแซนทีนนะคะ ถือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอย่างหนึ่งค่ะ ที่ช่วยป้องกันนะคะ ในเรื่องของจอตาค่ะ แล้วก็การเป็นต้อกระจกค่ะ หนำซ้ำนะคะ เรายังพบลูทีนและซีแซนทีนค่ะ ที่จอตากับกระจกตาของเราด้วยค่ะ ดังนั้นการทานนะคะ ลูทีนและซีแซนทีนเข้าไปจะช่วยพวกเราป้องกันในเรื่องของจอตาค่ะ พบมากในผักใบเขียวนะคะ เช่นผักบุ้งตำลึงนะคะ กวางตุ้ง แล้วก็คะน้าค่ะห้านะคะ วิตามินซีค่ะ ถือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่ช่วยดูแลดวงตาให้คุณโดยตรงเลยค่ะ ช่วยป้องกันนะคะ เซลล์ของตาเราไม่ให้ถูกทำลายค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงนะคะ ในการเกิดความเสื่อมในเรื่องของจอประสาทค่ะ แล้วก็การเกิดต้อกระจกอีกด้วยค่ะ เราจะพบมากนะคะ ในผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ ที่มีรสชาติอมเปรี้ยวฉ่ำหวานนะคะ เช่นสตรอเบอรี่เชอร์รี่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะพบวิตามินซีอยู่ค่อนข้างเยอะมากค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆก็ได้เคล็ดลับนะคะ ห้า อาหารค่ะที่จะทำให้ตาของตัวเองไม่มัวนะคะ แล้วก็กลับมาสดใสค่ะทำให้เรานะคะใช้ตาของเราได้มากและยาวนานขึ้นไปอีกนะคะ ไม่เสื่อมง่ายๆค่ะ ก็อย่าลืมกลับไปทานกันนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบเคล็ดลับสุขภาพและความงามแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะคะ จะได้เตือนนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนเรานะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ เคล็ดลับสุขภาพและความงามสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวก ปุ้ย forty up